กราบสวัสดีปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับปั๊กหุ่นหมีใจดีคนเดิมเป็นผู้ดำเนินรายการเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ประจำช่อง YouTube รถบ้านมือสองคาวินศรีนครินทร์เหมือนเดิมนะครับ ก็เรียกว่าวันนี้จัดมาให้ หนึ่ง คันนะฮะคอนเซปต์ของรถคันนี้เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ ใครอยากได้ feel แบบรถไฟฟ้าทั้งเงียบทั้งแรงทั้งประหยัดแต่ไม่ต้องไปจ่ายค่าประกันภัยปีละ สามหมื่น บาท ไม่ต้องไปลุ้นเรื่องค่าแบตหรือว่าเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆ แล้วก็กลัวเรื่องแท่นชาร์จไม่มีสถานีเต็มหรือว่าต้องรอคิวนานนะฮะวันนี้ผมมีมาให้ choice หนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันได้เลยฮะและขอหนึ่งกระดิ่งหนึ่ง subscribe ให้ด้วยนะครับอ่านี่เลยครับ คันนี้จะเป็น Toyota altis Hybrid นะฮะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะฮะเป็นเกรดรุ่น hv Mid นะคันนี้ป้ายแดงขายอยู่ เก้าแสน กว่าบาทเกือบถึงล้านนะ ถ้าเกิดเป็นตัวท็อปเนี่ยตัวพรีเมียมกับตัว Premium Luxury เนี่ยก็อยู่ประมาณขึ้นล้านหนึ่งนะฮะ อันนี้เปิดขายกันเป็นแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ อันนี้ให้ดู body เท่ากันทั้งคันเลยนะ ร่องเดิมๆตำหนิไม่มีริ้วรอยบุบอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ เป็นไฮบริด generation ที่ สี่ ของ Toyota นะครับ เรื่องระบบการตัดต่อกำลังเดี๋ยวผมไปว่ากันในส่วนของฝากระโปรงอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ อันนี้ให้ดูก่อนครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะฮะ นี่เลยบั้นท้ายสวยๆ ไฟท้ายลายเส้น แอล อี ดี แบบนี้เลย เซ็นเซอร์ สอง จุดมีอย่างนี้ อันนี้เราเป็น YouTube นะพี่ตากล้องนะ ไม่ต้องรีบเลยนะ เดี๋ยวเราจัดให้คุณคุณลูกค้าเขาดูได้เลยนะฮะ ผมพาไปดูภายในกันหน่อยนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวให้ดูสภาพกันเลย ใครอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกล เดี๋ยวดูสภาพ body อะไรพวกนี้ได้เลยนะ รถไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้นะฮะ ถ้ามีซื้อคืนเต็มราคาเลย หัวน็อตเดิมๆ รางน้ำเดิมๆ ท้ายบนไม่โดนท้ายล่างไม่โดนนะฮะ ถ้าเจอโดนเจอกอมาผมซื้อคืนเต็มราคาให้นะ อ่ะดูด้านล่างหน่อยนิดนึงฮะซิลิโคนยาแนวมีอยู่ครบนะฮะ เหมือนเดิมครับ สไตล์ป้าคุณหมีถ่ายแบบ long take แบบนี้เลยให้ดูแบบดิบๆกันได้เลยนะฮะ อ่ะย้ำอีกทีหนึ่งว่าสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะ อันนี้ไฮบริดทำงานค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่าเป็น generation ที่ สี่ ของเขานะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในกันหน่อยนิดนึงครับ ข้างในก็หุ้มวัสดุเป็นแบบ soft touch นะฮะ เหมือนของ Camry เลย อ่ะเดี๋ยวดูด้านในหน่อยนิดนึงได้เลยนะฮะ นี่เลยสวยๆ เลขไมล์แสนกลางๆนะครับ หุ้มหนังมาเป็นสีดำหมดทั้งคันนะ เป็นเบาะไฟฟ้าให้ด้วยหน้าจอแสดงเรียกว่าแสดงการตัดต่อกำลังแบบนี้มีให้ด้วยนะครับ แล้วก็อ่ะนี่ครับข้างในไม่ปริไม่แตกไม่อะไรเลยเบาะไฟฟ้าพวกนี้มีหัวเกียร์มีพวกนี้นะ อ่า สวยๆเลยคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าห้องเครื่องหน่อยนิดนึง ใครไม่อยากใช้ดาวน์นะครับ ผ่อนกันเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าไม่อยากใช้ดาวน์นะ แต่ถ้ารับรถในเดือนนี้นะครับ ผมมีคูปองค่าน้ำมันให้เพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่น บาท อันนี้มีให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงหน่อยนิดนึง อ่ะ นี่เลยครับ ยังเงียบยังทำงานอยู่นะ อันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมใช้งานแล้วนะครับ นี่เลยให้พี่ตากล้องเขาดูนี่อ่าเรียกว่าโครงสร้างตัวรถก่อนเลยแล้วกันนะฮะน็อตฝากระโปรงเดิมไม่แกะไม่ไขนะฮะนี่สวยๆ นี่ครับ แล้วก็ตัวน็อตไฟหน้าไม่เคยแกะคานหน้าเดิมไม่เคยไล่นะฮะรถปี ยี่สิบ ยังใหม่ๆ รับประกันหลังการขายผมมีให้นะ อินเวอร์เตอร์ generator แปลงกระแสไฟตรงเป็นสลับสลับเป็นตรงมีอยู่นะฮะ เมื่อไหร่ที่เบรกมัน reverse charge ไฟกลับเข้าไป แบตเตอรี่เป็นแบบ nickel metal hydride นะครับ ข้อดีเลยของ Toyota สามารถเรียกว่าซ่อแยกซ่อมเป็นเซลล์เป็นโมดูลกันได้นะฮะ และใช้งานในกรุงเทพจะไฮบริดทำงานได้ค่อนข้างถี่มาก เป็นไฮบริด generation ล่าสุดของ Toyota นะตอนนี้นะ เป็น gen ล่าสุดฉลาดมากตัดต่อกำลังได้ดีมากนะฮะ แล้วบวกกับตัวช่วงล่างของตัวรถนะฮะเขาเป็นเป็น wishbone เหมือนของ Camry ด้วยเป็นปีกนกอิสระเหมือนกันด้วยนะฮะ ความนุ่มนวลจะมีก็เอาง่ายๆช่วงล่างเดียวกันกับ ซี เอช อาร์ แล้วก็ Camry นะครับ ใครตามหาอยู่นะฮะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อยากได้ feel แบบรถไฟฟ้า แต่ว่าไม่อยากเรียกว่าไม่อยากกังวลในเรื่องปัญหาหลายๆอย่าง อย่างที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปนะฮะ ก็ลองดูแบบนี้ก็ได้นะครับ เบอร์โทรใส่ไว้แล้ว อยากดูรูปเพิ่มเติม add ไลน์มาได้เลยนะฮะ อยากดูรถก็ศรีนครินทร์ได้เลยนะฮะ ตรงเรียกว่าเยื้องๆกับห้างซีคอนหน่อยนิดนึงนะครับ ก็ทักมาได้โทรมาได้ แล้วก็บริการส่งไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศ ส่งรถทั่วประเทศแบบค่าใช้จ่ายไม่มีเก็บเลยนะครับ ส่วนวันนี้ผมปักคนหมีใจดีคนเดิม ขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ